หลวงตาเคยพูดตลอด สิทธิของคนมันไม่เท่ากันหรอกเพราะกรรมไม่เท่ากัน อย่ามาพูดเลยจะให้คนเสมอกันนะนะ อ่าอันนั้นมันขัดหลักของธรรมชาติ อ่าทำไมถึงเรียกว่าป่าไม้ ฮะ ทำไมถึงเรียกว่าป่า
ก็มีต้นไม้แบบ
ต้นไม้แต่ว่ามันมีต้นใหญ่ต้นเล็กเขาก็อยู่รวมกันได้
อ่านี่สำคัญนี่นะ
อ่า
ยกตัวอย่างกุศโลบาย
อ่า ต้นใหญ่ก็คุมต้นเล็กต้นเล็กก็ช่วยต้นใหญ่เห็นไหมเกื้อหนุนกันเขาเรียกว่าป่า นะ ไม่ใช่จะให้เสมอกันมันเป็นไปไม่ได้
นิ้วยังไม่เท่ากันเลย
อ่านะเพราะฉะนั้นต้องมีปู่ย่าตายายมีพ่อมีแม่
ถ้าลูก ค่ะ
จริงไหม อันนั้นเป็นพื้นฐานของธรรมชาติเหมือนสิทธิเนี่ยไม่ต้องไปเรียกร้องหรอกมันไม่เสมอกันหรอก มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ต้องมีครูบาอาจารย์มีเด็กมีนักเรียนมีครูมันจะเสมอกันได้ยังไงสิทธินั่นน่ะ จริงไหม ความเหมาะสมก็ไม่เสมอกัน เหมาะสมกับใครล่ะ จริงไหมล่ะ เหมาะสมกับหลวงตาก็ต้องบวชเห็นไหมเหมาะสมกับเธอกับคุณกับใครใครหลายๆคนมันจะเสมอกันได้อย่างไร จริงไหมล่ะ คนเราเกิดมาต่างกรรมกรรมจำแนกสัตว์
จ้ะ
เห็นไหม อ่าเหมือนผู้หญิงอย่าเรียกร้องให้เท่าเทียมกับผู้ชายมันเป็นไปไม่ได้มันก็ยึดอำนาจอยู่แล้วอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ <laughs> เออมันเป็นใหญ่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันจะเอาอะไรอีกมันเอาหมดแล้ว
นี่จะทำเลยจริงๆเลย
มันเอาหมดอยู่แล้ว แหม นี่ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปเรียกร้องเหมือนอยากเป็นคนดีอย่างเงี้ย นะไม่ต้องไปเรียกร้องให้ใครเป็นคนดีหรอก เราก็ทำตัวเองเป็นคนดีแล้วก็คบกับตัวเองไม่ใช่หรือ
อืม
อ่ะ อ่ามันจะยากอะไร อ่า คนอื่นไม่ดีเรายังเดินหนีได้เลยเว้ย <laughs> ถ้ามึงไม่ดีมึงจะไปอยู่ไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นความยุติธรรมหรืออะไรต่างๆมันเกิดขึ้นที่เราไม่ใช่เหรอ
นี่พูดเหมือนสีส้มที่กำลังว่าใครป่ะเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่ว่าใครมันเป็นเรื่องธรรมะ
เขาสอนเขาเรียกเดี๋ยวหลวงตากำลังสอนอีฉันต้องเรียกหลวงตาว่าพ่ออีกคนนึงนี่พ่อหม่อมเสร็จนะต้องเรียกหลวงตาว่าพ่อเพราะอีฉันแก่เนี่ยแต่แก่กะโหลกกะลาคือไม่มีความคิด
โอ้ยถ้าแก่อย่างนั้นจะแก่มันเลยกูว่า
ถ้าแก่แล้วมีประโยชน์ต่อสังคม
เออใช่อ่ะอ่ะ คนแก่ก็มีประโยชน์มี
ใช่
อ่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์
มาจากใครอ่ะสืบทอดมา
นะ ใช่ มาแหยังมีจอมเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ฮะ จริงไหมล่ะอ่าอ่าเหมือนหลายๆประเทศใช่ไหม อ่าอยากให้เท่าเทียมไม่ต้องมีกษัตริย์เห็นไหม
อยู่ได้ไหมล่ะ
มึงเป็นไงล่ะมันเท่าเทียมไหมล่ะ ฮะ เพราะงั้นหลักเนี่ยมันต้องมีที่ที่ยึดเหนี่ยว ฮะ คนถ้าไม่มีที่ยึดเหนี่ยวแล้วมันจะอยู่ยังไง
เละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว
โอ้โหมึงเห็น ไม่ต้องไปพูดถึงชาติอื่นหรอก ทั่วโลกที่ไม่มีกันนะ <laughs> ฮะ
ใช่ใช่
มันจะต่างอะไรล่ะ จริงไหม
ค่ะ
แหม
หลวงตาครับพอจะถ่ายทอดสดได้ไหมครับ
ได้ได้ มันไม่เห็นผิดกฎหมายตรงไหนเนี่ยเนาะ
นี่คำสอนน่ะ
อืม
เหตุและผลไง
ใช่เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ได้พูดเอาใจใคร พูดถึงเรื่องหลักธรรม เห็นไหม คนแก่ก็เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ใช่หรือคนแก่กว่าก็เป็นพี่ชายไม่ใช่เหรอ ก็สอนกันมาอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ
ค่ะรู้จักอาวุโสรู้
เอาถ้าไม่มีอย่างพวกเรานี่ก็เป็นครูบาอาจารย์เห็นไหมมีครูบาอาจารย์มีรากมีเง่ามีมูลกา อ่าเห็นไหม อ่า คนเรามีที่มาที่ไปไม่ใช่เหรอมีคติ จริงไหมไม่ใช่อคติ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น คำสอนหลวงตาเคยพูดตลอดว่า นะ คนเนี่ยมีความรู้ไม่ใช่เป็นคนมีคนดีนะ อ่าคนมีความรู้ไม่เป็นคนดีก็มี
ใช่เอาเปรียบไงเอาความรู้ไปเอาเปรียบคนอื่นเขาไง
ใช่ คนรวยอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะดีทั้งหมดนะ คนดีเนี่ยมันต้องเป็นคนดีที่จิตใจมากกว่า
อืม
ไม่ใช่ดีที่ปาก นะใจดีต่างหากใจดีกับดีใจก็ต่างกันเลย
นี่
เอา
นี่
มา
นี่คำสอนตรงเลย
เออ นี่แหละพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้กรรมคือการกระทำไม่ใช่หรือ จริงไหมทำดีๆทำชั่วๆฮะจะไปขอร้องจากใครล่ะความดี ฮะ
ใช่ต้องทำเองตัวเราเอง
ใช่ก็กรรมไงกรรมะคือการกระทำกรรมะฐานก็ฐานก็คือที่ตั้งของการกระทำ จริงไหม ถ้าไม่มีพื้นฐานไม่มีอะไรมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
อยู่ๆจะโดดขึ้นไปตรงปลายเลยไม่ได้เลย
แหมมึงมึงจะไปเรียนปริญญาเอกมึงไม่เรียนปหนึ่งได้ยังไง <laughs> จริงไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เออมันเป็นไปไม่ได้ นะ จำไว้สมัยก่อนเขาก็ไม่เรียนเขายังมีบัณฑิตไม่ใช่หรือไม่มีโรงเรียน ยังมีคนจนมีคนรวยไม่ใช่ ฮะ
อืม
อ่า จริงไหมล่ะ
จริง
อ่าเพราะฉะนั้นปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเรา อ่าถ้าเราไม่กตัญญูนะทำไมต้องกตัญญูขนาดตายไปกี่ภพกี่ชาติแล้ว ก็เพราะเป็นพื้นฐานของใจของลูกของหลานที่มีที่ตั้ง เข้าใจไหมถ้าไม่มีฐานของใจมีที่ตั้งอ่ะมีที่มั่งตั้งมั่นยึดเหนี่ยวน่ะมันก็จะไหลไปตาม สัญญาอารมณ์ไง
ใช่
เออเราไม่มีเบรกได้ยังไงล่ะรถ <laughs> รถมันต้องมีเบรกก็ไม่มีเบรกก็ชนมั่ว
ใช่นะ
ใช่ไหมสติปัญญามันเป็นเบรกของจิตของใจ
สอนพวกสามกีบ
นะ
ดีมากเลยเรื่องกตัญญู
อ่าฮะ
ให้หลวงพ่อไปสอนท่าน
เออไม่ไม่เป็นไรหลวงพ่อท่านสอนดีเลย
พวกสามกีบอะค่ะ
คือตัวเอาความจริง
จะได้รู้จัก
ฮะ
กตัญ
อุ้ยไปสอนมันไม่ได้หรอกพวกนั้น
เราไม่ได้สอนใคร
ไม่สอนใครไม่ได้ว่าใคร อ่าฮะสอนใครไม่ได้หรอก
งั้นพูดตามลมแบบนี้ก็ไปถึงเองเนาะ
ไม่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 เราไม่ได้ไปยุ่งกับใครเราพูดถึงเรื่องธรรมะ
เรื่องความเป็นจริง
เป็นกลางกลาง
เราไม่ได้ระบุว่าเป็น
ไม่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 ระบุไม่ระบุอะไรเลยเป็นกลางกลางไม่มีผิดมีถูก คำว่าธรรมะเนี่ยไม่มีโทษ นะทำไมถึงเรียกว่ามัชฌิมาล่ะ
ปานกลาง
อ่าไม่ได้ไปตัดสินว่ามึงดีมึงชั่วมึงจะดีจะชั่วเรื่องของมึงเท่านั้น
ใครใครทำใครทำใคร
ใช่ นะไม่ได้ตัดสิน นะอ่าเอออันนี้น่าสน
ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะจะเห็นว่าขณะที่หลวงตากำลังสนทนาธรรมกับพ่อหม่อมนะคะแล้วก็ท่านทนายแล้วก็พี่สุดิตแล้วก็คุณตูนวันนี้ญาติบุญมา
เออ แต่ เออ นะอ่า ฮะ นี่แหละ
มาจากกันทรลักษ์ค่ะ เนี่ยค่ะญาติศรัทธามา
เออนี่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  ทุเรียนภูเขาไฟเป็นทุเรียนที่มีรสชาติอันดับหนึ่งของประเทศ นะจำไว้
กันทรลักษ์
ใช่มาหลวงตากำลังตีสนิทกับคนกันทรลักษ์อยู่เพราะโรงเรียนนะ หากินยากเหลือเกินปีนี้คือคือมันมีน้อยทุเรียนเลยแพงมากเลย และส่งออกนอกหมดเลยเขาซื้อหมด
ของดีคนไทยไม่ค่อยได้กิน
ได้กินนะ อย่างน้อยก็เจ้าของสวนแล้วได้กินก่อน อย่ามาพูดเลยนะ คนไทยเนี่ยนะ พูดถึงนะ เราโชคดีมากที่เกิดเป็นคนไทย จำไว้ อ่ามาอย่ามาอ้างเลยวันนั้นฝรั่งมาจากอเมริกามาสัมภาษณ์หลวงตา ยิ่งสัมภาษณ์อยู่นี่แหละ อ่ะอ่าเขาไปสัมภาษณ์มาทั่วโลกแล้วเมืองไทยเขาเลือกหลวงตา มากับมธรรมศาสตร์หรือเกษตรศาสตร์นี่แหละอาจารย์คณะนั้น นะ ก็มาสัมภาษณ์นี่แหละก็ตั้งคำถามมาเยอะ ว่าพระไทยสอนแต่เรื่องทุกข์ มองโลกในแง่ร้ายไปไหมอย่างเงี้ยอ่าอีกอย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยมีเอาจุดเทียนจุดธูปอ่า อ่าเป็นมลภาวะไหม สร้างมลภาวะสิ่งแวดล้อมไหมอ่าแล้วก็เอาสังฆทานมาเนี่ยเป็นอะไรเขาเรียก เป็นอะไรนะ
ที่เป็นพลาสติกเป็นอะไร
แบบแล้วจับ สิ่งทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย
ย่อย ย่อยยากสลายยาก
หลวงตาก็เลยไม่ตอบ ก็เลยถามว่าแล้วมึงสร้างนิวเคลียร์มึงทำลายสิ่งแวดล้อมไหม
เอางั้นนะ
อ่า มึงสร้างอาวุธขึ้นมาเนี่ย ฆ่ากันเนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมไหม
ไม่ได้ไปล้อมเลยครับ
เจาะน้ำมันอย่างเงี้ย ฮะ อ่าเห็นไหม อ่า
ไม่ต้องเยอะเลยนะ
สตาร์ทรถทีหนึ่งเนี่ย มึงยิ่งกว่าจุดธูปจุดเทียนไหม จริงไหม อ่าสร้างอาวุธขึ้นมาเนี่ย มึงสร้างมาเพื่อจะมาป้องกันตัวจริงเหรอ อ่ะจริงไหม อ่า
ขึ้นมาเพื่อขาย
อ้าวถ้ามึงไม่มีสงครามมึงจะได้ขายไหม
ไม่แต่เขาหยุดก็ไปแหย่เขา
ฮะ พูดใช่
เตรียมให้เขาชนกัน
ไม่อย่าไปพูดถามมันเอง แล้วทีนี้ทำไมพูดถึงเรื่องทุกข์ ประเทศไทยเนี่ยพูดถึงแต่เรื่องทุกข์เนาะ เป็นเขาบอกด้อยพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยกำลังพัฒนา นะพวกมันพัฒนาจะฆ่าตัวตายติดอันดับโลกอ่ะ เราถามมัน แล้วความสุขคืออะไรอ่ะ ฮะตอบเราไม่ได้ เราบอกต่อไปจะไม่แม้สัมภาษณ์ใครอีกแล้วในโลกเนี่ยมันหยุดเลย <laughs> จริงๆอย่าไปมองอย่างนั้นสิ มนุษย์ที่เกิดความโลภที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้โลภเนี่ยคือไม่ให้ทำลาย ให้ชะลอด้วยซ้ำไป เพราะความโลภไหมล่ะไปตัดไม้ทำลายป่าตัดโน่นตัดเนี่ยเกิดจากคนไหมล่ะ หรือเกิดจากอะไรกันแน่ มนุษย์ต่างดาวมาทำมาตัดไม้ <laughs> จริงไหมล่ะ ฮะ มันไม่ได้เกิดจากน้ำมือมนุษย์ใจมนุษย์เหรอ พระพุทธเจ้าถึงว่าสอนน่ะคนไทยเนี่ยยากจนอยากฆ่าตัวตายไหมล่ะ ปวดหัวเขายังซื้อยามากิน <laughs> จริงไหมล่ะไหนเราพัฒนาตรงไหน เราถามพัฒนาตรงไหน มึงพัฒนาผิดที่ซะแล้ว มันต้องพัฒนาด้านจิตใจ ฮะ ทุกวันเนี้ยมึงเห็นเด็กไหมล่ะมันไม่ได้พัฒนาด้านจิตใจเลย ฮะ เราพาลูกเราไปไหนล่ะ ตามฝรั่งเหรอ ฮะ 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 ทำไมไม่พาลูกเราไปหาปู่ย่าตายายล่ะ ฮะเข้าไปวัดไปวาล่ะพาเข้าห้างเข้า ฮะ เดี๋ยวมันก็พาเป็นหนี้มันพวกมึงหรอก <laughs> จริงไหมล่ะ
นี่แต่วันนี้ชาวกันทรลักษ์ศรีสะเกษนี่คือผู้ที่ปฏิบัติธรรมถูกต้องพากุลบุตรกุลธิดามาเข้าวัด
ใช่นี่คือคนรักลูก นะ คนรักลูกจริงๆเนี่ยเห็นไหม โบราณเขาบอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี แต่ทุกวันนี้มันผิด รักวัวให้ถูกผูกรักลูกให้ตังค์ เห็นไหมมันก็เลยเพี้ยนไปเลย ชู้มันก็ไปเปลี่ยนคำใหม่ว่ากิ๊กซะ ฮะ
บัญญัติคำแปลกๆออกมา
เพื่อจะให้มันไม่มีรู้สึกผิดไงมันทำ เห็นไหม
จ้ะ
อ่า มึงเห็นไหม โบราณเนี่ยนะคนโบราณเนี่ย มันต้องมีพื้นฐานมาจากปู่ย่าตายายเราทั้งนั้นแหละบรรพบุรุษทั้งนั้นแหละ นะแม้แต่ที่ดินที่มึงเหยียบอยู่เนี่ย ฮะ ถ้าบรรพบุรุษไม่
เอาเลือดเอาเนื้อแลกไว้เนี่ย
ถ้าพ่อแม่มึงไม่มีสมบัติให้มึงไม่มีที่ไรที่ไหนมึงมึงจะไปปลูกบ้านที่ไหนวะ ฮะ มองให้ดีนะ มองให้ดีลูกหลานนะ อ่าไอ้ที่ไปพูดบาลีพูดอะไรเป็นชื่อของมันเฉยๆไม่ใช่ภาษาบ้านเราหรอกนี่พูดแบบนี้ธรรมะมันเป็นอย่างนั้นมองลงที่จิตใจนั่นน่ะ ฮะ มา รู้แบบนั้นมันจะมีความหมายอะไรล่ะ ฮะ
พูดบาลีแล้วเราไม่แปลให้เราก็เลยไม่รู้ความหมายอีก
มันจะไปรู้ได้ไงคนคนพูดคนสวดก็ไม่รู้ <laughs> กูเรียกว่าภาษาสนธยาก็แล้วกัน
แต่คำสอนอย่างนี้ตรงๆเพื่อให้
ที่จริงแปลออกมามันก็ตรงตัวมโนกรรมเห็นไหมพระพุทธเจ้าว่าเหตุจนจุดกำเนิดที่มโนกรรม กรรมทุกเรื่องเกิดจาก <coughs> มโนกรรม <coughs> นะ มโนกรรมมโนกรรมก็คือความคิดปรุงแต่งไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ มึงคิดเรื่องอะไรซ้ำๆอยู่ทุกวันนี้ คิดเรื่องไม่ดี ถ้ามึงคิดดีๆมันก็เป็นกุศลไม่ใช่เหรอเป็นบุญไม่ใช่เหรอคิดเรื่องดี